เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Zombie Playground และดอลองกระทืบเจ้าซอมบี้นั่นเองนะครับแม่สำหรับเกมนี้นี่เราจะได้ทำการทดสอบสิ่งต่างๆนะครับกับร่างกายของเจ้าซอมบี้ตัวนี้นี่นะครับก็จะมีทั้งพวกเข็มฉีดยานะครับหรือไม่ก็อาวุธต่างๆรวมถึงสิ่งประดิษฐ์แปลกๆนะครับตอนนี้นี่โอ้โหอะไรเอ่ยเราสามารถให้เป็นเวลากลางคืนหรือว่ากลางวันก็ได้งั้นล่ะเอาละครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากเข็มฉีดยาอันนี้ก่อน จะซอมบี้เราจะมาจึ๊กเข้าไปเอาเฮ้ยเฮ้ย ตายเลยล่ะเข็มสีแดงนะครับทำให้ซอมบี้นี่ตายทันทีไหนขอลองเป็นเข็มฉีดยาสีม่วงนะครับจึ๊ก เฮ้ย ฟื้นขึ้นมาทันทีครับผมอ๋อดูสิครับโอ้โหเฮ้ย <laughs> ต่อไปนะครับเข็มสีเหลืองคืออะไรเอ่ยจึ๊กโอ้เปลี่ยนสีได้จึ๊ก อ๋อแล้วนี่ล่ะจึ๊ก เอาเฮ้ยขาดเป็นชิ้นๆเดี๋ยวก่อนจะว่าไปนี่เราต้องทำการเสกซอมบี้ออกมาแบบไหนเอ่ยอ๋อแบบนี้นะครับนี่เรียกออกมาได้หลายตัวเอาละครับเราก็จึ๊กจึ๊ก เห็นประสิทธิภาพกันไปแล้วนะครับผมนี่แล้วก็จะมาดูกันสิว่าระหว่างรถยนต์นะครับกับซอมบี้นี่อันไหนนะครับจะทนทานมากกว่ากันเหมือน <laughs> โอ้โหแรงของซอมบี้นี่ต้านทานพวกเครื่องยนต์ไม่ได้หรอกนะนี่นะครับผมออกมา2ตัวแล้วก็จะมาที่อาวุธนะครับโอ้โหตอนนี้นะครับอยู่กับปืนAK นะครับผม เป็นไงนี่ซอมบี้พวกนี้นี่โอ้โหโอ้โห แม่ตายแบบง่ายดายนะครับผมมาเรียกซอมบี้สัก3ตัวดีกว่าคราวนี้แล้วก็ลองมาใช้เป็นเหมือนจะเห็นเป็นปืนใหญ่ ลองดูซิกดใช้ยังไงเอ่ยใส่ซอมบี้เข้าไปกันเหรอหรือเปล่านะ ลองดูซิไม่น่าจะใช่หรือว่าต้องใส่ลูกระเบิดเข้าไปก่อนยังไงวะเนี่ย เอาละครับเอาเป็นว่านี่นะครับผมลูกระเบิดมาลองปะทะกับซอมบี้นะครับยาปุ้ง โอ้โหหายไปเลยยอดเยี่ยมครับผมมาเอาซอมบี้สีเขียว มายืนแบบว่าสัก3ตัวแบบนี้อีกแล้วจากนั้นก็ลองใช้เป็นปืนนี้นะครับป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 ับนี่ก็ถือว่าเป็นปืนกลอีกแบบหนึ่งการยิง headshot นี่ไม่ช่วยให้แม่โจมตีได้รุนแรงมากขึ้นเลยล่ะซอมบี้ปะทะกับปืนตายสิแบบนี้มาเก็บทุกอย่างเข้าไปก่อนเอาละซอมบี้ออกมาอีก3ตัวสีม่วง2ตัวนะครับ แล้วก็อาวุธนี่คราวนี้ลองใช้เป็นของมีคมกันบ้างมีดนี้นะครับจึ๊กการจะแทงซอมบี้ให้ตายนี่ควรจะแทงที่หัวจึ๊ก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 เสียบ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  เรียบร้อยเป็นยังไงบ้างเพื่อนโอ้โหถึงกับล้มมาแทงข้างหลังจึ๊ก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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ เรียบร้อยแม่พวกนี้นะครับเกะกะเราจะต้องเก็บกวาดครับผมมาเหลือซากนิดนึงหลบไปซะโอเคนะครับแล้วก็คราวนี้นี่ขอลองเอารถยนต์ลงมาทับหน่อยสิปาบโอ้โห ทำไมไม่เห็นเป็นอะไรเลยขับไปเลยบรืน <laughs> แหมสะใจจริงๆนะครับเกมนี้เอาละซอมบี้3ตัวพร้อมกับอะไรดีนะคราวนี้กล่องนี้ไว้ทำอะไรเอ่ยไม่แน่ใจน่าจะไว้สำหรับการปิดกั้นนะครับซอมบี้นะครับผมและนี่ก็คือโอ้โห ถ้าวางลงมานี่ซอมบี้ไม่น่าจะรอดดูนะครับเราจะลบพวกนี้ออกก่อนเอาออกให้หมดโอ้ยแม่ทำไมซอมบี้นี่ เฮ้ยโดนทับยังไม่เป็นอะไรอีกเหรอนี่แน่กระแทกครับผมโอ้โหมันจะใหญ่เกินไปแล้วเอาละครับแล้วถ้าเป็นซอมบี้กับนี่ล่ะเครื่องซักผ้ามาเราจะยัดซอมบี้เข้าไปเซ่เฮ้ยเฮ้ย นี่อะไรเอ่ยโอ้โห เราสามารถนี่จับซอมบี้เข้ามา ปั่นนะครับ ถึงกับแม่มึนหัวน็อกตายกันเลยทีเดียวดูสิครับผมโอ้ยออกมายังหมุนอีกถ้าตายแล้วนะครับไม่สามารถใส่กลับเข้าไปได้นี่ปึ๊บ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  เอาละครับผมต่อไปก็เป็นซอมบี้กับอุ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มันสายฟ้านะครับผมเราจะเอาซอมบี้อ้าวโอ้โหลองจี้ดูแบบนี้ไม่รอดครับผมอย่า โอ้โหยิ่งกว่าไม้ช็อตยุงเฮ้ยเป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจนะครับต่อไปก็อะไรเอ่ยโอ้โห ใบพัดเฮ้ยดูสิครับผมตัวที่อยู่รอบๆใบพัดแบบนี้นะครับแหมปลิวแน่นอนโอ้โหโอ้โห ไว้หลายอันนี่ลูกกระตานะครับมองแทบไม่เห็นโอ้โหปลิวอย่าเป็นไงเอ้าตัวนี้ไม่โดนเฮ้ยแต่ว่ารู้สึกว่า แม่มีลมพัดอ่อนๆนะครับเจ้าพวกนี้นี่ค่อยๆถอยห่างออกไปเรื่อยๆอ๋อ เก็บให้เหลืออันเดียวก่อนละกันปะเก็บให้หมดเลยละกันอันนี้นะครับเป็นสายพานงั้นเหรออ๋อ จับซอมบี้มาวิ่งนะครับปึ๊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 บโอ้โห รู้แล้วเลื่อนลงสู่ความตายเราจะทำแบบนี้นะครับผมนี่เครื่องบดซอมบี้มาจับซอมบี้ลงไปเลยโอ้โหดูสิครับมาบดซอมบี้ให้เป็นชิ้นๆยาบเอ้ยสุดยอดมาเดินทางสู่ความตายไม่ อ้าวโอ้โหยังไม่ตายอีกเฮ้ยสงสัยต้องมีเพื่อนคอยดันหลัง มาเอ้ยเพื่อนตายก่อนอีก เฮ้ยจับกดลงไปซะโอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกสะใจจริงๆมาซอมบี้ทั้งหลายจะว่าไปถ้าเรายิงซอมบี้ตายปุ๊บดูนะครับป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 ับ เราจะสามารถฟื้นคืนชีพได้หรือเปล่าเอ่ยนี่นะครับเฮ้ยจึ๊บ เฮ้ยกลายเป็นสีม่วงด้วยแล้วถ้าเป็นสีแดงแบบนี้ต่อให้จิ้มศพก็ตายไปแล้วมาจึ๊กเปลี่ยนสี จึ๊กโอ้โหฟื้นคืนชีพได้เรื่อยๆโหดร้ายจริงๆมาซอมบี้ปะทะปืนกลปับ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  แหมปืนนี้ดีนะครับผมโอ้โหปืนนี้ก็ใช้ได้แหมซอมบี้มันตายง่ายจริงๆปับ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 แหมเอามาอีกตัวหนึ่งอุ้ยเกะกะพวกนี้ระเบิดทิ้งไปก่อนเป็นการเคลียร์แผนที่นะครับมามีดปังตอจึ๊กจึ๊ก เอ้ยโอ้โหทะลวงอกทะลวงไส้ต่อไปก็ดาวกระจายนะครับผมฟุบเอาใช้ยังไงเนี่ยโอ้โหต้องมาปักเองอีกปะโถส่วนอันนี้ก็เฮ้ย โอ้โหที่ช็อตไฟฟ้าเฮ้ยซอมบี้สลบมาเลยครับปึ๊บ นี่ออกมา2ตัวช็อตไฟฟ้าจึ๊ก สองทีถึงจะตายแล้วถ้าเป็นอันนี้ล่ะจี๊ดโอ้โหตัวขาดเจอสว่านนะครับแม่รับไม่ได้นี่คืออะไร เฮ้ยแม่เหล็กโอ้ย ดูซอมบี้ได้ด้วยมาเกะกะครับผมระเบิดทิ้งไปก่อนนี่นะครับซอมบี้โอ้โหโดนดูด เดี๋ยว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 มานี่นะครับมานี่โอ้ยไม่ไหวนี่นะครับผมเปิดพลังออนโอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ซอมบี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลถูกดูดไปทางนู้นเฮ้ยไม่เอาแบบนี้สิ นั่นแหละระเบิดเครื่องเอาละกลับมาสู่ภาวะปกติ เฮ้ยเครื่องโดนทำลายไปแล้วสำหรับปืนใหญ่นะครับ เอาเฮ้ยซอมบี้ยังโดนดูดไปอีกเมื่อกี้นี้เห็นแวบๆมาเราจะต้องพยายามใส่ซอมบี้เข้าไปแล้วก็ยิงให้ได้นะครับโอ้ย <laughs> แม่โคตรโหดโอเคนะครับผมสิ่งสุดท้ายที่เราจะทดลองน่าจะเป็น นี่แหละครับรถถังมาแล้วไงต่อโอ้โหสามารถกดสั่งยิงได้ปุ้ง โอ้โหยอดเยี่ยมซอมบี้ทั้งหลายนะครับตอนนี้ยังถูกดูดไม่เลิกนะครับปามอุ๊ยรถถังมีความโคตรแข็งแกร่ง เอาละไหนดูสิ รถถังคราวนี้นะครับปึ๊บปึ๊บแม่รถถังนี่ถูกดูดไม่ได้เหรอโอ้โหพลังดูดตรงนั้นนะครับมันแรงกว่าตรงนี้เฮ้ยเกะกะเฮ้ยเอาละครับเซิร์ฟเวอร์เริ่มพังแน่นอนแบบนี้โอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยออกมาเยอะแยะจริงๆเฮ้ยเกะกะเหลือเกินเอาระเบิดไปกินซะเอ้ยพวกนี้ขับรถไปเลยปืนเอาละตอนนี้นะครับเราจะ เอ้ยเอาพวกนี้ออกไหนดูสิซอมบี้ทั้งหลาย <laughs> โดนดูดไปใต้รถถังแม่เป็นเกมซอมบี้ที่เรียกได้ว่าโอ้โหสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับกับการคอยทำร้ายพวกซอมบี้แบบนี้มาปับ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  โอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่แม่สนุกสนานพอใช้ได้นะครับผมเราจะได้ทดลองกำจัดพวกซอมบี้ทั้งหลายนะครับด้วยอาวุธสุดล้ำต่างๆสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปกันเลย รับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับเกมนี้ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับผม เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเกมสนุกๆแล้วก็คลิปใหม่ๆนั่นเอง ในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บยาปุ้มโอ้โห